สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม 2563 พามาดูผลพวงจากการทำคลิปตัดลายกระดาษสีของลุงเจน ลุงเริ่ม แล้วก็ปู่พร ช่วงเดือนสิงหา ปี 2563 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็น้องเตย เจริญกล่อมปานนะครับ น้องเขามาเห็นคลิป แล้วก็สนใจ แล้วก็ชอบ แล้วก็ฝึกทำตามคลิปนะครับ จนชำนาญ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ลายเองนะฮะ เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมดูจากภาพนะครับ ตอนนี้น้องแกส่งมาให้ดู 4 ลายนะครับ แล้วก็เอาไปติดงานบวชด้วยนะครับ ก็ลองดูผลงานของน้องเขานะครับ มีทั้งหมด 4 ลาย น้องเตยนะครับ เป็นคนสุโขทัยนะครับ อยู่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ น้องเขาสนใจก็เลยมีผลงานตามที่เห็น คราวนี้มาดูช่อง ณ.ป่าคายทองแสนขันนะครับ ช่องที่ทำขึ้นมาตั้งใจเพื่อจะทำบันทึกสิ่งที่กลัวจะสูญหายไปนะ แล้วก็น่าเสียดาย อย่างการตัดกระดาษสีอย่างที่ทำมานะ เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก มีคนรุ่นลุงตัดเก่งมากนะฮะ แล้วก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตีกลองค่ำนะครับ ที่ทำมา แล้วก็เป็นคลิปที่ยอดวิวยอดนิยมนะฮะ ดูเป็นอันดับ 2 รองจากของลุงเจน ของลุงเจนนี่ 1,000 กว่าแล้วนะฮะ ของตีกลองค่ำก็มาอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่ตั้งใจทำ แล้วก็หาข้อมูลนะครับ คือภาษาพูดแบบบ้านนาป่าคายนะฮะ ของคลิปอันนี้จะเป็นของลุงช่วง ตาช่วงนะฮะ มีเฟียที่นครชุม แกเป็นคนนครไทยนะครับ ไปฟังสำเนียงแกพูดแล้วก็จะเหมือนกับนาป่าคายมากนะครับ แล้วแกยังมีข้อมูลว่าหมู่บ้านไหนที่พูดเหมือนกับนาป่าคายหรือสำเนียงที่แกพูดอยู่นะครับ ก็เลยมีเรื่องให้ตามต่อ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปทำคลิปให้ครบทุกหมู่บ้านตามที่แกบอกนะครับ ทำคลิปสำเนียงพูดคุยกันแบบดั้งเดิมเลยนะครับ จะไปตามหาให้ทำให้ครบทุกหมู่บ้าน ส่วนตรงนี้เป็นเพลย์ลิสต์ในช่องนะฮะ ก็มีหลายเรื่องราวที่รวบรวมเป็นเรื่องๆไป ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองหาดูนะครับ ครับ ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ หรือจะสนับสนุนช่องก็มีพร้อมเพย์ที่เขียนไว้ในเกี่ยวกับนะ เมนูเกี่ยวกับนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ส่งท้ายอีกนิดนะครับ คลิปที่ชอบทำก็คือเดินเลาะดูตามตลาดนัด ดูตามหมู่บ้าน แล้วก็ชอบหาข้อมูลเกี่ยวกับตลาดนัดออนไลน์ ดูการเคลื่อนไหวของแต่ละพื้นที่ในการซื้อขายในสินค้าต่างๆ นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ